ฮัลโหล สวัสดีครับ พบกับผมไกโตะแคชเกมเมอร์นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนลง map Minecraft PE 0.11.0 นะครับ ครับ เข้า map for Minecraft PE นะครับ รอสักครู่นะครับ นี่ครับ มันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ เข้า map อันแรกเลยนะครับ แล้วเราจะเลือกอันไหนก็ได้นะครับ อันเป็นผมจะเอาอันนี้นะครับ ครับ for Minecraft PE ครับ รอสักครู่นะ เกลเลอร์ อะไรสักอย่าง รอสักครู่นะครับเน็ตมันช้านะครับ ให้ดูอยู่ ไม่เข้าใจกับ skin นี้ครับไม่ใช่ แบบนี้เลยนะครับ ลองขอเวลาสักครู่นะครับ ลองแบบอันอื่น Survivor Plus Jump in Run นะครับ ขอเลือกอันที่น่าหนุกดีกว่านะครับ อันนี้ดีก็ได้นะครับ กด นะครับ สอนใหม่ กด install หรือเปล่านะครับ นี่ครับ นี่ครับ อย่างนี้นะครับ ถ้าแบบนี้ ลงแมปได้แล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบนี้รออีกสักครู่นะครับ มันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ได้แล้วเราก็ไม่ต้องไปกดสองอัน อันนี้กับอันนี้นะครับ แล้วก็ออกมา สักครู่นะครับ เข้าตรง Minecraft PE แล้วนะฮะ คือนะฮะ นี่ครับ เข้ามาตรงที่ Play นะครับ มันจะอยู่อันที่สุดท้ายนะครับ Jump and Run นี่ครับ เข้าเลยครับ แล้วนะครับ ขอลงตัว อ้าว ขอไปครับ ครับ นี่ มาดูว่าผมจะผ่านไปได้ไหมครับ โอ้ย ไม่ เริ่มใหม่นะครับ มีกฎนะครับ ถ้าตายแล้วให้เริ่มใหม่ เฮ้ย อย่าทุบออกดีครับ โอ้ย ครับโอ้ ขอโทษจริงๆครับ มันแหลกครับผมเลยหลง เริ่มเลยครับ ครับ นะครับ ผมโอ้ย โอ้ยเริ่มใหม่อีกแล้ว ครับ โอ้อ้าวผมโกงนี่หว่าไม่เป็นไรครับโกงช่างมันครับ กระโดดไปโอ้ย ผมโกงแล้วนะครับ แล้วผมโกงแม่งเลยครับ ไปไปไปเอเอาเอ เอ้ย เฮ้ยเชี่ย เชี่ยเชี่ย เอ้ยโทษครับโทษครับ เมื่อกี้แบต จะหมดนะครับ ครับเย่เย่เย่ ก็ผ่านแล้ว ครับ ออกมานะครับ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับขอ